ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หก สถิติสุดยอดเตียโก้ซินวาเกมเชลซียันเสมอแมนยู ถึงจะแก่แต่ยังมีลูกเก๋าเปิดสถิติที่ยอดเยี่ยมของเตียโก้ซินวากองหลังเชลซีในเกมบุกไปเจ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีพอใจกับการได้หนึ่งคะแนนกลับบ้านหลังจากที่ทัพสิงห์บลูบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบิ๊กแมตช์ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา หนึ่งในนักเตะเชลซีที่รับคำชมอย่างมากในเกมนี้คือติอาโก้ ซินวาปราการหลังจอมเก๋าชาวบราซิเลียนที่เล่นได้แข็งแกร่งสุดๆในเกมรับรวมทั้งแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความมั่นใจของนักเตะระดับโลก ซินวาวัย สามสิบหก ปีทำสถิติ หก อย่างที่ยอดเยี่ยมในเกมนี้โดยเป็นอะไรบ้างไปดูกันได้เลย ซินวาเคลียร์บอลสำเร็จ เจ็ด หนและแย่งบอลกลับคืนมาได้ สาม ครั้งตลอด เก้าสิบ นาทีดาวเตะแซมบ้าเข้าสกัดสำคัญ สอง ครั้งและตัดบอลสำคัญช่วยทีมได้อีก สอง หน ซินวาผ่านบอลทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้งและมีความแม่นยำถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อดีตดาวเตะปารีสแซงต์แชร์กแมงผ่านบอลยาวเข้าเป้า แปด ครั้งจาก สิบสอง ครั้ง ไม่มีนักเตะแมนยูไนเต็ดคนไหนเลยที่สามารถเลี้ยงผ่านเขาได้ในเกมนี้ กองหลังแซมบ้าไม่เสียฟาวล์เลยตลอดทั้งเกม จอร์จินโญมิดฟิลด์ของเชลซีออกมาขอร้องแฟนบอลให้อดทนกับบรรดานักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากวันฟุตบอล ดอท คอม กองกลางทีมชาติอิตาลีกล่าวว่าเขารู้สึกพอใจกับการซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ของสโมสรแต่ก็วิงวอนให้แฟนบอลสิงห์บลูทั้งหลายอดทนต่อการปรับตัวของแข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมด้วย นักเตะที่ย้ายมาร่วมทีมทุกคนต่างมีศักยภาพอันยอดเยี่ยมและสามารถช่วยสโมสรแห่งนี้ได้เป็นอย่างมากพวกเขากำลังทำมันอยู่และจะทำมากขึ้นไปอีกเมื่อมีการแข่งขันกันสูงระหว่างนักเตะมันก็จะยิ่งเป็นการยกระดับของทีมให้สูงขึ้นและจะกลายเป็นทีมที่ดีกว่าเดิมและสามารถก้าวขึ้นไปมีลุ้นแชมป์ได้ ดังนั้นผมเชื่อว่านักเตะที่มาใหม่เหล่านี้ คือยอดฝีมือที่จะนำเอาแต่สิ่งดีๆมาให้และจะช่วยพวกเขาและสโมสรได้มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณต้องการเวลาคุณว่าลิเวอร์พูลจะใช้เวลานานขนาดไหนในการกลับมาเป็นแชมป์ล่ะจอร์จินโญกล่าว กองเต้ชี้บุกเสมอผียุติธรรมแล้วดีใจเมนดี้เหนียวแน่นหนึบ เอ็นโกโล ก็องเต้พอใจกับหนึ่งแต้มที่พวกเราเก็บได้จากโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวานนี้โดยตระหนักว่าเป็นแมตช์ที่สูสีระหว่างทั้งสองทีม มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมทำงานอย่างหนักบริเวณกลางสนามโดยพยายามช่วยให้ทีมกุมความได้เปรียบในพื้นที่ซึ่งอัดแน่นไปด้วยนักเตะเมื่อบอลเคลื่อนที่ไปยังแดนหน้านักเตะเกมรุกเจอกับปัญหาในการเจาะคู่กองหลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งอธิบายความรู้สึกของกองเต้ที่ว่าผลการแข่งขันนัดนี้ยุติธรรมดีแล้ว มันเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับสองทีมเขากล่าว บริเวณมิดฟิลด์มีพื้นที่น้อยมาก การมีโอกาสกลายเป็นเรื่องที่ยาก ผมจึงรู้สึกว่าผลเสมอยุติธรรมดีแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเราเก็บคลีนชีตนอกบ้าน แต่พวกเราต้องการคว้าชัยชนะในนัดนี้ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เราจัดการเคลื่อนที่กันได้อย่างยอดเยี่ยมในแผงกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่การสร้างโอกาสกลายเป็นงานยาก หนึ่งคะแนนก็โอเคครับ การไม่เสียประตูถือเป็นก้าวแรก ตอนนี้เราจำเป็นต้องยิงประตูให้ได้มากขึ้น และพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อคว้าชัยชนะสำหรับการแข่งขันในอนาคต สิงห์บลูได้เอดูอาร์ เมนดี้ช่วยเซฟป้องกันจังหวะยิงประตูของมาคัส แรชฟอร์ด ทั้งช่วงท้ายครึ่งแรกและท้ายครึ่งหลัง โดยกองเต้ดีใจที่ได้เห็นเพื่อนใหม่ มีส่วนร่วมสำคัญกับทีมในการเฝ้าเสา เขาเซฟจังหวะสำคัญสำคัญหลายครั้งเลย เขาช่วยพวกเราเก็บคลีนชีตถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขา เป็นเรื่องที่ดีต่อความมั่นใจของเขา และก็เป็นเรื่องที่ดีกับทีม ผมหวังว่าเขาจะสานต่อผลงานในแนวทางนี้ต่อไปได้ และไม่เสียประตูไปเรื่อยๆ ยืนยันวันเวลาแข่งขันสิงห์บลูเดือนพฤศจิกายน โปรแกรมและเวลาการแข่งขันของทีมสิงโตน้ำเงินครามในเดือนพฤศจิกายน ที่จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศึกพรีเมียร์ลีกรวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเหย้าและเยือนทีมแรนส์มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วดังนี้ โปรแกรมและเวลาทำการแข่งขันของเชลซีในเดือนพฤศจิกายน เชลซีพบแรนส์คืนวันพุธที่ สี่ พฤศจิกายน แข่งขันในเวลา สามนาฬิกา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เชลซีพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน แข่งขันเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที รายการพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเชลซี คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน แข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รายการพรีเมียร์ลีก แรนพบเชลซีคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน แข่งขันในเวลา ศูนย์นาฬิกาห้าสิบห้านาที ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เชลซีพบท็อตแนมคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แข่งขันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที รายการพรีเมียร์ลีก เวลาทั้งหมดเป็นเวลาในประเทศไทย สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง สื่อเผยหงส์มีอูปาเมกาโนเป็นเป้าหมายหลัก ซันเดย์เวิลด์ตีข่าวว่าแหล่งข่าวในเยอรมันของพวกเขาเผยว่าลิเวอร์พูลมีดาโยอูปาเมกาโนกองหลังตัวเก่งของอาร์เบไลป์ซิกเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เพื่อนำมาทดแทนการขาดหายไปของเฟอร์กิลฟันไดที่ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาว โดยคาดว่าหงแดงจะเปิดข้อเสนอแรกไปที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อจูงใจให้ทีมดังแห่งบุนเดสลีกายอมเข้าร่วมเจรจาซื้อขายในครั้งนี้ สอง หงยื่น ยี่สิบ ล้านแลกคาบัก เดอะมิเรอร์สื่อดังของอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการเปิดเจรจากับชาลเก้ทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโอซานคาบักกองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี โดยสื่อดังกล่าวชี้ว่าหงแดงได้เสนอเงิน เป็นค่าตัวเพื่อแลกปลากระหลังตัวกลางชาวตุรกีรายนี้ที่ราว ยี่สิบ ล้านปอนด์ไปให้กับต้นสังกัดพิจารณาเรียบร้อยแล้ว สามมาเรสปัดข่าวลือย้ายซบปารีส ริยาดมาเรสปีกชาวแอลจีเรียของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาพูดถึงข่าวลือหลังจากมีสื่อในฝรั่งเศสตีข่าวว่าเขามีแผนที่จะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและได้ทำการเปิดเจรจากับยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงแล้วโดยมาเรสออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่เป็นความจริงและเขาไม่เคยคิดจะย้ายออกจากทีมเรือใบสีฟ้าแต่อย่างใด สี่ สื่อเผยผีและสิงเต็งคว้าซากาเรีย คริสเตียนฟอกผู้สื่อข่าวกีฬาชื่อดังของเยอรมันรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีกำลังเบียดแย่งบาเยิร์นมิวนิกในการล่าลายเซ็นเดนิสซากาเรียกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบสาม ปีชาวสวิตเซอร์แลนด์ของบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยคาดว่าตัวนักเตะต้องการจะมองหาความท้าทายใหม่ๆด้วยการย้ายข้ามฟากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่า ห้า ขุนค้อนเตรียมต่อสัญญาไรซ์กันท่าเชลซี เดลี่เอ็กเพรสรายงานว่าเวสต์แฮมเตรียมจะจับดีแคนไรซ์กองกลางตัวชูโรงของพวกเขาต่อสัญญาระยะยาวกับทีมพร้อมรับค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อปิดทางไม่ให้ยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีที่ยังคงให้ความสนใจแข้งดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้อยู่กระชากตัวไปร่วมทีมง่ายๆหลังจากมีข่าวพัวพันกันอย่างหนักช่วงปลายตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา หก จอร์จี้เผยถึงข่าวย้ายซบปืนใหญ่ จอร์จินโญกองกลางตัวเก่งของเชลซีออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับข่าวลือว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลช่วงก่อนหน้านี้ว่าผมได้ยินเรื่องนี้มามากพอสมควรและหลายคนก็เข้ามาถามเข้ามาพูดคุยกับผมในประเด็นนี้ซึ่งทุกคนคงทราบกันดีว่าในที่สุดผมก็ตัดสินใจจะค้าแข้งอยู่ที่นี่ต่อไปและแน่นอนตอนนี้ผมไม่มีสมาธิกับเรื่องอื่น นอกจากทำผลงานกับทีมให้ดีที่สุดเท่านั้น เจ็ด ปืนใหญ่สนดึงหอกดาวรุ่งกลับถิ่นสปอร์ตโมรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังวางแผนที่จะดึงตัวดอนเยลมาเลนกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนกลับมาล่าตะข่ายในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมอีกครั้งหลังเคยค้าแข้งกับทีมปืนใหญ่สมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งโดยผลงานของเขาในลีกฮอลแลนด์จัดว่าไม่ธรรมดาโดยการซัดไปทั้งสิ้น สามสิบสาม ประตูจากการลงสนาม เจ็ดสิบเก้า เกมนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าบาร์เซโลนาและยูเวนตุสกำลังให้ความสนใจหนุ่มน้อยรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน แปด ไก่เดือยทองสนคามาวินกา สื่อท้องถิ่นของอังกฤษเปิดเผยว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นทีมล่าสุดที่กำลังให้ความสนใจเอดูอาร์โด คามาวินกากองกลางตัวรับวัย สิบเจ็ด ปีของแรนส์ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสหลังจากก่อนหน้านี้มียักษ์ใหญ่หลายทีมในยุโรปแสดงความสนใจดาวรุ่งรายนี้ทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงเรอัลมาดริดรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ